คนไข้ติดเตียงครับต้องละหมาดไหมครับ
ต้องละหมาดทุกคนต้องมีสติสมประกอบ ต้องละหมาด จะละหมาดยังไงท่าไหนก็ได้ท่าที่สะดวกเลย นอนนั่งนอนยืนไอ้ละหมาดยืนละหมาดนั่ง ละหมาดนอนละหมาดท่านอนนอนตะแคงนอน หงาย ก้มไหวไม่ไหวละหมาดด้วยใจอย่างเดียวละหมาดด้วยกระพริบตาอย่างเดียวนี่ ต้องละหมาด ถ้าสมองยังทำงานอยู่ ก็ต้องละหมาดนะครับ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละครับญะซากัลลอฮุค็อยรอน
เรื่องอาบน้ำละหมาดก็ไม่จำเป็น ไม่มีสะดวกเข้าห้องน้ำช่วยตัวเองได้ล้างตัวเองได้ล้างนะญาซะเนี่ยก็ทำอาบน้ำละหมาดด้วยตัวเองก็ทำคนอื่นช่วยอาบน้ำละหมาดเนี่ยก็ทำลำบากไม่มีคนช่วย เข้าห้องน้ำไม่ได้แต่ยมุม แต่มุมนั่นละหมาดแล้วแต่มุมนี่เนี่ยดินสอพองนี่ก็ทำได้ละ